เออ มาแล้วใช่ไหม โอเค สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมช่อง i mong dum นะครับผมก็ช่วงนี้ว่างๆครับก็คือแบบไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะคิดทำคอนเทนต์อะไร ไปเรื่อยเปื่อยนะครับไปเจอใน YouTube มานะครับผมเห็นเขาเอาของอะไรที่แบบ คนเขาไม่ค่อยกินอ่ะหรือว่าของไม่ถือว่าแปลกนะก็เป็นอาหารธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่ว่าคือคนไม่ค่อยจะชอบกินไงที่เราพูดถึงนี่ก็คือพวกผักนะครับผมนั่นก็คือผักที่มีรสชาติขมต่างๆนะครับผมก็เป็นคนไม่ชอบกินผักขมเหมือนกันนะครับผมใครก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วใช่ไหม
อืมกูก็ไม่ชอบเหมือนกันเพื่อน
อ่ะ นั่นแหละ แล้ววันนี้นะครับผมจะไป ลองกินผักที่มีรสชาติขมนะครับผม ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมของก่อนนะครับผมอ่ะ
Okay.
ไปเลย ก็โอเคนะครับผมผักที่เราจะมาลองกินวันนี้ก็มี เนี่ยนะครับผมมะระจีน ทุกคนก็เคยกินน่าจะเคยกินอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากินกับก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็อันนี้ มะระจีนนะต่อไปก็ มะเขือพวงอันนี้แถบคนอีสานจะชอบกินกันนะต่อไป เขาเรียกอะไร
มาละ
มะระขี้นกมะระขี้นกใช่ไหม ผมก็ เคยได้ยินชื่อนะแต่ไม่เคยกินนะเพิ่งเคยเห็นนะจริงๆไม่รู้ว่ามันจะขมไหม ขมขนาดไหนแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือ นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรนะจำชื่อไม่ได้
กูก็จำไม่ได้ว่ะ
อะไรนะ ลิ้นฟ้าเหรอใช่ไหม
เออหมากลิ้นฟ้า
อะไรนะ
หมากลิ้นฟ้าไง
ผากากาอะไรวะ <laughs> คนอีสานเขาเรียกไอ้ลิ้นฟ้าไง
หมากลิ้นฟ้า
Okay.
ใช่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือกูไม่เคยกินกูเคยกินแต่อันนี้
Nope.
มะระเนี่ย แต่อันนี้ไม่สามอย่างนี้คือไม่เคยกินเลยจริงๆ ก็เราจะมาชิมนะครับผมถ้าจะกินหมดนี้ก็คงตายกันพอดีนะครับเอาไหนก่อนดีวะ
เอา
เอาอันเบาๆก่อนไหม
เอา เบาๆก่อนเบาๆก่อนเอาอันนั้นอะเบาสุดละ
คิดว่าอันนี้น่าจะเบานะ โอ้ใช่อันนี้ผมเคยกินแต่ว่าไม่เคยกินแบบสดๆนะมีแต่เอาไปต้มไปทำอะไรเงี้ย
<laughs>
ทำไมกูต้องมาทำอะไรงี้ด้วยวะเนี่ย <laughs> กินแล้วนะ โอ้โห ผมว่ามันไม่ขมเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคือมันรู้สึกแบบว่าก็รสชาติมันก็จะแบบว่าไม่ขมมากนะแต่ว่าก็คือมันจะหึ่นๆนะเข้าใจไหม
ต่อไป
รู้จักหึ่นๆไหม หึ่นๆ
<laughs>
มัน
อะไร
รู้จักไหม
อะไรคืนหืนวะ
ฉุนฉุนอ่ะฉุนฉุนไอ้สัตว์เนี่ย
หืนวะน่ะ เออ กูก็ว่าอะไรหืนหืน
คือมันรู้สึกแบบว่าฉุนฉุนนะทุกคนก็คือมันก็ขมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันฉุนมากจนผมกลืนไม่ได้ อ่ะมะระจีนอันนี้ก็เคยกินผมเคยกินอยู่แต่ไม่เคยกินสดๆนะกัดเลยกัดเลยใช่ไหม
ใหญ่ๆเลยครับ คำใหญ่ๆเลยเพื่อนเอ้ยคำใหญ่ๆเลยออกกล้องอะ
กัดเลย ใหญ่เลยเหรอ อันนี้เดียวก่อนไหม
คำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆเออนั่นแหละเพื่อน
ไม่ไหวว่ะผมไม่กล้ากลืนเลยว่ะทุกคนผม ไม่กล้ากลืนอ่ะ ถ้าผมกลืนไม่รู้ว่าผมจะอ้วกแตกหรือเปล่านะ
แล้วรสชาติเป็นไงต่างจากอันเดิมไหม ต่างจากไอ้เมื่อกี้ไหม
ถ้าเทียบกับไอ้มะเขือพวงนี่ก็
อะไรขมกว่า
คล้ายๆกัน
ขมล่ะ
ความขมน่าจะเท่ากัน แต่มันฉุนคนละแบบนะ อันนี้เหมือนมันจะแบบว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ฉุนกว่านะจริงๆมะระรู้สึกไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
รู้สึกว่ามันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนแต่เดี๋ยวจะมากินอันนี้ก่อนอะไรนะ ผักกาใช่ไหม ลิ้นฟ้าหรือผักกา
จำไม่ได้ อะไรปากกาช่างแม่
อันนั้นแหละ นั่นแหละลิ้นฟ้าแหละอ่ะ อันนี้คือกินไงวะ
กัดเลย
กัดกินเลยใช่ไหม
เออกัดกินเลย
โอ้โหกินไม่โคตรแรงกินไม่โคตรแรง มา ลองกัน อ่ะมันกัดไม่ได้ว่าแม่ มันกัดกินเลยเหรอ
อือฮะ
มันแข็งเหรอมันกัดไม่ได้
ได้ มันก็กัดน้อยเกินได้รสชาติเพื่อน
เดี๋ยว จะไม่เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม เอามาทุกคน
ใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลย
นี่มันต้องกัดตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม นี่เหรอมันกินเลยเหรอ
ไม่ก็กัด เออกินไปทั้งดุนเลย
กัดไม่ถนัดบอก อ๋อ กูไม่ไหวแล้วครับผมอ่ะก็คือโอ้โหแม่งจะอ้วกว่ะเฮีย กูจะอ้วก โอเคครับผม เหลืออย่างสุดท้ายเราจะรอดหรือตายนะครับผมมะระขี้นกใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้เขากัดกินเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่กัดเลย
กัดหัวนี่ไปเลยเหรอ
กัดเออกัดทั้งหัวไปเลยนะกินได้ทั้งลูกอะมันแตงอ่ะ
เอาแล้วนะกัดเลยใช่ไหม กัดเลยใช่ไหม
อือฮึกัดเลยเพื่อน กัดไปเลย
โอเคกัดไม่ขาดอีก ดูนะ ให้แก้วเหรอ
ให้ไม่ให้กัดตรงขอบเขียวๆมันเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเออเออ
เอาข้างในมันกินไม่ได้
มันเป็นเม็ดมันกูลืม
ไอ้เอ้ยหลอกกู
ให้กินไอ้เออเขียวๆมันอ่ะเออขอบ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 มันนะเออ
กัดตรงนี้นะ แค่นี้ใช่ไหม
อือฮึ
แค่นี้แหละ พอแล้ว แต่กล้องมึงลองได้ไหม ลอง
มามาอ่ะ
อ่ะ เอามึงลองสักอันอ่ะ
อ่ะ
กินเข้าไป
กูว่าแมงทำไมมันดูเหมือน ตะปุบตะป่ำเหมือนเครื่องฮาคิเลยวะ
แล้วเมื่อกี้ทำเกือบผมเกือบอ้วกอ่ะ แล้วตากล้อง <laughs> ไม่ไหวเป็นไงเสก
ผม
เขากินยังไงให้มันอร่อยวะ ก็คือกูกัดไปแค่นิดเดียวกูก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็คือสรุปคือไม่ไหวครับผมอ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง i mong dum ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับคลิปหน้าถ้าใครอยากจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมสวัสดีครับผม